อาจารย์ <coughs> พระครูประหลัดช้อยพิชโว พระครูประหลัดช้อยพิชโวก็ได้มาเยี่ยมพระอาจารย์มหาแทน พระอาจารย์มหาสังวร พระครูสุทธิตารกาภิรักษ์หรือพระอาจารย์ พระครูนพพันธ์เจ้าวาดวัดสุทธิวารี ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพระอาจารย์มหาเชิญธีรปุญโญ วันนี้ก็มา มีภาระมีหน้าที่มาก็มีพระอาจารย์หยวกก็มาด้วย พระอาจารย์หยวกพระครูประหลัดช้อย หลวงพ่อเทียมที่วังกะโร พระครูประหลัดช้อยพิชโว เนี่ยพระอาจารย์มหาแทนก็ ท่านก็ได้ถวายทุเรียนไปด้วยได้ถวายทุเรียนไปด้วย
แล้วก็ถวายสิ่งของมาฝาก
ถวายสุขของอันนี้ก็เป็นทาง สถานที่ให้การศึกษา นักธรรมบาลีและพระพิธรรมวัดคลองน้ำใส อันนี้เป็นกุฏิเก่า กุฏิพระสมัยก่อนอาจารย์หวดอยู่นี่เลย นี่กุฏิพระอาจารย์หวดอยู่นี่ อันนี้หลวงพี่สนอกซักเป็นไงเนาะที่สนอกซักเองอะนะไม่ได้ข่าวเลยนี่โอ้อยู่ไกลนะจะไม่เยี่ยมมันเนาะ อันนี้กุฏิหลวงพี่สนอกซัก
โอ้นี่มาเดินกุฏิ
ใช่ใช่กุฏินั้นนี่หลวงพี่ประดิษฐ์ กับอำนาจพระมหาอำนาจตอนนี้ก็เป็นเจ้าวาดอยู่วัด คานลูดแล้ว คานลูดอำเภอขลุง สบายดีหลวงพี่ครับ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 สาธุครับครับ เอาดีเนี่ย กุฏิหลังนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นของหลวงพี่ไพฑูรย์หลวงพี่ไพฑูรย์นั่นนี่ หลวงพี่ไพฑูรย์ ผมอยู่กุฏิหลังนี้ ที่นี่ หลวงพ่อไพฑูรย์อันนี้ก็จะเป็น กุฏิ อันนี้หลวงพ่อไพฑูรย์หลวงพ่อมนูน ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นกุฏิหลวงพ่อพระอาจารย์มหาบุญมี พุทธวโรหลวงพ่ออาจารย์มหาบุญมีท่านก็ ไปนิพพานแล้ว อันนี้ก็เป็นพระครู อันนี้กุฏิสมัยก่อนก็พระครูสุด พระครูนุกูลธรรมพานี ตอนนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมนี่เรียกว่ากุฏิบุษราคำสร้างโดย โยมพ่อหวนโยมอารีชยางคานนท์ วันที่23กรกฎาคมพ.ศ. 2514นู่นนะ
โอ้ของเก่า
บูรณะเมื่อวันที่20มีนาคมพ.ศ. 2561โดยพระครูอัมภัย ชูศูนย์และญาติพี่น้องพร้อมด้วย คุณพรนงค์ภูเกิดพิมพ์ คุณมนูนฮาเซกาวาและญาติโยมท่านเจแปนโอ้ ที่นี่ก็จะได้ลาญาติลากลับแล้วเนาะนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นลานด้านหน้าลงโบสถ หลวงพ่อเทียมก็ได้มาถ่ายภาพเก็บเอาไว้แล้วที่ระลึกเนาะ วันนี้วันที่เท่าไรวันนี้วันที่9แล้วนะหลวงพ่อเทียมนะ9พฤษภาคม 2566อันนี้ก็เป็นลานไทรใหญ่ด้วยกันโยมอาจารย์ประเสริฐบำรุงกลาง เป็นโชเฟอร์ครับ ไหนโยมดีไปไหนโยมดีมายัง
ข้อมูลที่ให้แข่ง
เตรียมตัวเลยหลวงพ่อเลย โอ้เร็วๆเข้า อันนี้ก็เป็นอุโบสถวัดสุทธิวารี คลองน้ำใส ด้านหน้าก็จะเป็นหอระฆัง แล้วก็เป็นศาลาพระราชวิมลมุนีจอมแจ่มแจ้ง ธานุตตโม อันนี้เป็นสถานศึกษา สำนักเรียนเก่าแก่ของจังหวัดจันทบุรี ลานป่าสวนหย่อมสวนพุทธชาติ โมทนาสาธุการบุญร่วมกันเด้อ